พวกโง่ พวกหมา มึงจะเสียงดังทำไม มองอะไรพวกหมา แล้วมึงทำไมกลับบ้านช้า ฮะ มึงจะทิ้งกูใช่ไหมฮะทำไมมึงกลับบ้านดึก เป็นไร จะทิ้งกูเหรอทำไม กูเป็นเมียไม่ดีเหรอ จะทิ้งกูใช่ไหมล่ะ มึงมีปัญหาอะไรแล้วจะไปไหน ฮะ มึงอะไรของมึง เมียไม่ดี กูเป็นคนไม่ดีชีวิตกูมันก็ไม่เหลือใครหรอกไอ้พวกโง่ ก็ไปเลยไป บ๊ายบายค่ะ อืมอืมโอ้โอ้โอ้ว้าวโอ้โอ้รสสัมผัสอร่อยดีนะคะ อืม เอ๊ะอืมอืมอืมโอ้คุณคุณสามีขอบคุณนะคะโอ้โหฉันรักสามีฉันค่ะ ฉันรักสามีฉันค่ะ รู้สึกมีความสุขที่ฉันร้องเพลงให้ฟังค่ะ ฉันรักสามี ฉันรักสามี โอ้ my god และฉันรักสามี โอ้โหรักสามีอืมรักสามีมากเลย มีความสุข
มึงชอบกินกล้วยปะ ไม่ จริงเหรอกูชอบกินกล้วย คือกล้วยมันอร่อยมากเพราะกล้วยมันมีโพแทสเซียมที่ที่ดีมากเว้ยแล้วกูก็ชอบกินมันมึงจริงๆเหมือนคือรสชาติมันอร่อยเพราะรสชาติมันดีมากเว้ยแล้วกูชอบกินมันมากอร่อยมากมึงพอกูกินมามันจะมีหลายกล้วยเว้ยมันจะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่กูรู้สึกว่ากูกินแล้วกูเออ กูเออมึงกูเออจริงกูกินกล้วยอร่อยกล้วยอร่อยจริงคือกล้วยกล้วยเป็นอะไรที่สุดรู้สึกว่าแบบ มันอร่อยมากแล้วก็ มันไม่มีอะไรอร่อยขนาดนี้มึงมันอร่อยจริงมึงต้องกินกล้วยจริงๆกูชอบกูเป็นคนชอบกินกล้วยอ่าคือมันก็ต้องแบบแล้วแต่คนกินป่ะแต่กูเป็นคนที่ชอบกินกล้วยเว้ยใครๆก็ชอบกินกล้วยป่ะถูกไหมมึงไม่ชอบกินกล้วยคือจริงๆมึงมึงไม่ชอบกินกล้วยแต่กูเป็นคนกินกล้วยเป็นคนที่กินมาโดยตลอดอะไรเงี้ยมึงพ่อแม่สอนมาตลอดว่าให้กูกินกล้วยนะกินไปเว้ยแต่ว่าพอกูกินไปกินมาเอ้ยเฮ้ยชอบกินเฉยชอบกินเฉยเลย อร่อยจริงมึงแบบกินกล้วยแล้วมันรู้สึกว่าขนาดช้างยังกินกล้วยเลยลิงก็กินกล้วยกูก็กินกล้วยเว้ยก็แล้วมันอร่อยจริงๆมึงโอ้ว้าว เออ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 เข้าใจแล้วมึงชอบกินกล้วย เออเย่วู้ <laughs> โอเคเข้าใจแล้วกินกล้วย ว้าว โอ้ แล้วก็เอา square root กับสี่สิบเก้านะครับแล้วก็จะไปเอาเอาเอาใส่ square root สี่สิบล้านเมตรบวกกับอีกก็จะเป็นการสี่สิบหกล้านเมตรก็จะบวกกับสี่สิบแล้วก็เอาสิบหกล้านเมตรบวกกับหกล้านเมตรสิบเก้าล้านเมตรก็จะเอาเข้าไปกับ Skibidi Toilet แล้วหลังจากนั้น Skibidi Toilet ก็จะไปอยู่กับตุ้ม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 ซาฮูบาเลรินากับกับบาเลรินาคาปูชิโนชิมเปนซีบานีนี่แล้วก็บวกกับตุ้ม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 มานี่ ส่งสองครับ เสร็จแล้วเหรอ เอามา อืมอืม เอาสี่สิบแปดบวกใช้ไปสี่ไปนี่บวกไปกับสี่สิบเก้าล้านบวกกับสี่สิบเก้าตารางเมตรบวกกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าบวกกับหกก็จะได้สี่สิบแปดสี่สิบเก้าล้านเมตรก็จะบวกกับตุ้ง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 ซาฮูเรสเกบิดี้ทอยเล็ตเล็ตสี่สิบเก้าบวกโอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะไปได้เลยค่ะขอบคุณครับ เด็กคนอื่นเร็วๆนะคะ
It up, it up,
แม่บอกว่าอย่าดื้อไง บอกไม่เชื่อฟัง แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปล้างจานอะอย่านะ อย่าดื้อนะ หนูไม่อยากล้างจาน
ที่เราได้เคยรู้จักกัน yeah oh. Baby what you want Hurry up hurry up Baby what you want Hurry up hurry up Baby what you want Hurry up hurry up Baby what you want Baby.
พี่รู้ไหมครับผมเจออะไรมา เมื่อกี้ผมเจอเพื่อนบ้าน มาเพื่อนบ้านเขาชวนผมกินข้าวด้วยแล้วผมก็เล่นกับเขาแล้วผมก็มีความสุขมากเลย แล้วผมก็กลับบ้านมาผมคิดถึงพี่ด้วย หนูท้องอะมีอะไรให้กินไหม
เลิศเออ
ไม่ได้กินสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เออ
ไปซื้อมาให้
ไปดิ
ถ้าอยากกิน
ก็ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ก็ไปละแค่
Stop it! I have never in my life yelled at a girl like this.
อันนั้นป้าคนที่มึงชอบอ่ะนั่นน่ะมึง อันนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มึงกูเหรอ
นั่นน่ะน่ะคนที่มึงชอบอ่ะนั่นเลยอ่ะนี่มึงชอบอ่ะคนที่มึงอยากเอาใจใส่อ่ะเออเอ้ย
มึงหยุดอะไร
เนี่ยคนที่มึงข้างใครอ่ะ
จริง
อีคนเนี้ยที่มึงอยากเอาไปรับเลี้ยงอ่ะมึงหยุดไอเนี้ยเลยไอนี่หัวดำมึงหยุดบอกให้หยุดไงทำกูไว้ได้ยัง
คืออะไร
เออไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับ
เหรอโอเค
นี่วันเกิดมากะลองค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้เลยจะมาเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดค่ะ iPad ค่ะ หวังว่าอีมากะลองจะชอบนะคะ ไปดู reaction อีมากะลองกันค่ะ Happy birthday to you Happy birthday นี่ค่ะ
เฮ้ย
หนูโอเคไหมคะ
ไม่
เออเอออีกกล่องหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you birthday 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 to birthday birthday เอ่อแกะเลยค่ะいただきますอ๋อหนูชอบมากหนูชอบมากเลยค่ะลูกชอบอ่ะมีคนน้ำด้วย
Happy birthday ไม่กูบอกแล้วมันชอบ บ้าบ้า
เออไม่มีแหวนเหรอคะ
เออฮะแหวน
เออ มึงพูดอะไรคะเออไม่มีแหวนที่นิ้วนางเหรอ
ไม่มีแหวน
แต่มีอยู่ในกล่องนั่นเลยค่ะ เฮ้จริงนะคะ
อู้
โอ้ยหนูชอบมากเลย นี่อะไรนะคะมีด้วยสมุดเต็มเลย
สมุดเยอะมาก
มีถุงด้วยชอบสนุกดอกมากเลยค่ะเอ๊ะ มันคืออะไรเหรอคะอันเนี้ยพลิกสิคะอีโง่
ฮะ
ไอแพด สุขสันต์วันเกิดอายุครบ หกสิบ ปีนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีมีตั้งใจเรียนนะคะก็อย่าแต่งหน้าเยอะเกินไปนะคะมันดูไม่เรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นกุลสตรีและสำหรับของที่ฉันสั่งมานะคะฉันสั่งมาจากร้านนี้เลยค่ะมนุษย์คนไหนสั่งของจากร้านนี้นะคะบอกเลยว่าได้ของแถมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
วาร์ปร้านจะอยู่ในแคปชั่นเลยนะคะทุกคน มึง มึง มึงว่าอีนั่นย้อมสีผมปะ ฮะอีนั่นอะมึงว่ามันย้อมผมปะ
อะไร ไม่ได้ยินฮะ
มึงว่าอีนั่นอะมันย้อมผมไหมอีหัวทองอะ มึงคิดว่ามันย้อมผมไหม
ฮะอะไร เฮ้ยไม่ได้ยินน่ะ
มึงว่าอีฮะหัวทองนะมึงอะเห็นไหมอีหัวทองน่ะ
เออ
มึงเห็นไหมอีหัวทองอะมึงว่ามันย้อมผมไหม ฮะ
อะไรอะไร
มันบอกว่าอีผมทองอะมันย้อมผมจริงหรือเปล่า
อ๋อ
อีโง่ เออใช่กูย้อมผม ทำไมกูเกิดมาผมแบบนี้อะ พวกโง่ หูมึงอะหูเป็นอะไร
ติดต่องาน ติดต่องานค่ะ เอาอยากติดต่องานนะคะ เออใช่ค่ะใช่ค่ะอยากเออพอติดต่องานอืมใช่ค่ะติดต่อค่ะติดติดต่องานค่ะอยากติดต่องานพอดีอยากติดต่องานนิดนึงนะคะเฮ้ยในที่สุดลูกกูก็มีงานในการทำเหมือนคนอื่นเขาเนาะ ใช่ค่ะพอดีเอออยากติดต่องานนะคะตอบแชทหน่อยได้ไหมคะโชคดีนะอีกดืนดืน
ใช่ค่ะตอนนี้เลยได้ไหมคะ งานแต่งกูงานแต่งกูสวย งานแต่งเจ้าบ่าวค่ะนี่เจ้าบ่าวฉันค่ะนี่เจ้าบ่าวฉันเองอันนี้งานมึงเหรอใช่ค่ะงานแต่งงานหนู วันนี้พี่โจเซฟมีไลฟ์สดเล่นเกม Roblox สามทุ่มไปดูกันด้วยนะคะ เล่นแต่โทรศัพท์ แบตกูจะหมด
แม่ผมชาร์จอยู่โอ๊ย
แม่ทำเบาๆ แม่มันจะพัง เฮ้ยแม่ใจะเย็นๆหน่อยมันจะพัง
ไม่ได้ลึก
เฮ้ย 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 แม่มันชาร์จไม่ติดเลยเนี่ย ก็แม่ทำไม่เป็นนี่ แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
ขอโทษ
โอ้ยหัวที่ชาร์จพังเลยเนี่ยโอ้ยเออไม่ต้องกังวลไป นี่เลย นี่เลย Ugreen เป็นหัวชาร์จเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้ชาร์จโทรศัพท์ของคุณไวขึ้นมากๆ สามารถชาร์จแบตได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ นาที แล้วก็ตัวน้องเนี่ยมีพอร์ตสามพอร์ตที่จะชาร์จอุปกรณ์ได้หลายตัวพร้อมกัน แถมยังมีหน้าจอแสดงสถานะการชาร์จอีโมจิน่ารักน่ารักแล้วก็ดีไซน์เนี่ยน่ารักมากๆ แบบน่ารักจริงๆอ่ะแถมมีการออกแบบได้วัสดุแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับ แล้วก็พกพาง่ายมากๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาเนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดความร้อนด้วยนะครับทุกคนแบบทนความร้อนมากๆ แล้วก็ยังเป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมด้วยนะครับลดการปล่อย ซี โอ ทู หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เทียบกับสายชาร์จปกติ
ถ้า
ใครที่สนใจนะครับสามารถจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับหรือว่าจะจิ้มที่ลิงก์หน้า bio ก็ได้นะครับทุกคน